เล่าสู่การเปลี่ยนผ่านความสัมพันธ์นะครับที่เราตั้งหัวข้อเรื่องวันนี้ก็ความสัมพันธ์ระหว่างราชสำนักกับ รัฐบาลทหารนะครับซึ่งทุกวันนี้ มันก็ยังจับมือกันเหนียวแน่นอยู่นะครับนะ ราชสำนักทหาร นะเจ้าโจรเจ๊ก เนี่ยเจ้าเจ๊กโจรที่เราเรียกกันนะอำนาจสามฐานนะ ในการครอบงำประเทศนี้นะครับ เราเป็นแค่เบี้ยนะ เบี้ยเพื่อเติมแต่งให้ระบอบให้มันสมบูรณ์ก็คือระบอบอะไรไอ้กษัตริย์สมบูรณ์นี่แหละไอ้เหี้ยนะขณะเดียวกันเราแม่งก็ปั้ม คนมันเยอะขึ้นไงครับประชากรมันไม่ได้อยู่แค่ 6-7 ล้าน8 ล้านแล้วพวกมึงจะทำอะไรก็ได้อันนั้นก็เป็นอีกยุคนึงแต่มาถึงยุคที่ประชากรมันต้องแย่งกันกินแย่งกันอยู่แย่งกันใช้ทรัพยากรมีการใช้จ่ายมีการว่าจ้างแรงงาน แต่พวกนี้มันก็ยังจะ กดไม่ให้ไปไหน นะ แม้กระทั่งค่าแรงแม้กระทั่งโครงการแม้กระทั่งความอยู่ดีกินดีโปรเจกต์ต่างๆที่มีการเลือกผู้แทนของเราเข้าไปทำงาน มันก็ยัง ไม่ยอมผ่านอะไรก็ไม่ยอมผ่านรัฐสภา มันบังคับของมันได้รัฐสภาที่พูดถึงนี้มันบังคับ กลไกต่างๆกลไกประชาชนผ่านรัฐสภา ความชอบธรรมของประชาชนก็ผ่านรัฐสภาการจะกดขี่และประชาชนออกกฎหมายต่างๆเอื้อพ่อค้านายทุนก็ผ่านรัฐสภา นี่นะฮะ ความเครือข่ายความ เชื่อมโยงนะ ก็ขอเล่าไปถึงการเปลี่ยนผ่านพูดไปถึงการเปลี่ยนผ่านอำนาจนะยุคจากสฤษดิ์นะฮะนี่เขาเริ่มขยับเข้ามานะครับ สู่ยุคถนอมกิติขจร ซึ่ง เกิดขึ้นบนเงื่อนไขของความไม่เป็นเอกภาพในหมู่ผู้นำทหารนะฮะ นะ ก็มีข้อมูลระบุว่า ในวันที่สฤษดิ์ตายนะ8 ธันวาคม 2506เนี่ย ทหารนะ ได้แบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่าย สฤษดิ์เดิมนะครับ กับฝ่ายถนอมประภาสนะ ยศในขณะนั้นตอนนั้นเป็นพลเอกนะ ความตึงเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลา3 วันหลังจากการตายของสฤษดิ์ ซึ่งถือว่ากันว่าเป็น3 วันที่ ฝ่ายนิยมอำนาจอึดอัดที่สุดนะครับ การขึ้นสู่อำนาจของผู้นำทหารตระกูลกิติขจรและจารุเสถียรเกิดขึ้นได้จากการรอมชอมและการแบ่งสรรผลประโยชน์ให้แก่กลุ่มนายทหารสำคัญนะครับ นอกจากนี้ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การเปลี่ยนผ่านอำนาจเป็นไปได้อย่างราบรื่น ยังมาจากการสนับสนุนของ ราชสำนักขอบคุณคุณบีสุราชนะครับสำหรับการโอนช่วยทนายประเวศนะครับ จากการสนับสนุนของภูมิพล หลังจากการตายของสฤษดิ์เพียงวันเดียวก็ได้มี องค์การประกาศแต่งตั้งถนอมกิติขจรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีโดยทันทีนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ถนอมกิติขจรยังได้รับนะ ราชทานยศจอมพลเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2507 นะฮะ มันซึ่งทำให้เขามีเกียรติยศเหนือกว่าผู้นำทหารคนอื่นๆนะครับอย่างไรก็ดีนะครับ ความรู้สึกไม่ได้วางใจทหารของราชสำนักมันมีนะฮะ มันไม่เคยไว้ใจใครนะฮะ แม้ในยุครัฐบาลถนอมเนี่ยที่ปกครองประเทศยาวนานเกือบ10 ปีนะคือ 2506 ถึง 2516 นะจนถึงยุค กลุ่มคนเดือนตุลาเนี่ยภายใต้การปกครองที่ทหารยังเป็นหุ้นส่วนใหญ่ทางอำนาจนะครับ อำนาจสามฐานนะเจ้าเจ๊กโจรเนี่ยทหารคือหุ้นส่วนใหญ่ทางอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นยุคจอมพลถนอมนะครับแบ่งได้เป็น3ช่วงก็คือช่วงแรกนะภายใต้รูปแบบ คณะ ปฏิวัติตั้งแต่ปลายปี 2506 นะครับถึงการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ฉบับปี 2511 นะครับ ช่วงที่2ภายใต้การเมืองระบบรัฐสภาระหว่างปี 2512 ถึง 2514 หรือยุครัฐบาล พรรคสหประชาไทยนะครับในยุคนั้น จนถึงนะฮะ และช่วงที่3นะครับโทษทีและช่วงที่3หลังจากการรัฐประหารของรัฐประหารตัวเองของถนอมเมื่อวันที่17 พฤศจิกายน 2514 จนถึงเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 ความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์กับ ทหาร ดำเนินไปอย่างมีพลวัต ในช่วง10 ปีเกือบ10 ปีที่ว่ามันเนี่ย นี่เนี่ย เราก็มาดูนะ สัมพันธภาพของราชสำนักกับไอ้สอมจอมพลเนี่ยไอ้ถนอม อะไรนั่นน่ะ ถนอมประภาสเนี่ย ความใกล้ชิดกับราชสำนักมันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ ถนอมเหนือกว่านายทหารคนอื่นๆนะครับตั้งแต่เมื่อครั้งถนอมได้ถวาย การรับใช้เป็น แม่งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราวที่ภูมิพลนะไปอเมริกาและไปยุโรปเมื่อปี 2503 ซึ่ง เป็นการ เดินทางต่างประเทศครั้งใหญ่นะกินเวลาถึง 6 เดือนและอีก 3 ปีต่อมา 2504 2506 ถนอมก็ได้รับมอบหมาย ภารกิจเป็นแม่งานในการเสด็จในการไปประเทศนะต่างประเทศไปเยือนต่างประเทศต่างๆนานาเนี่ยครับ ถวายงานต้อนรับอาคันตุกะที่เสด็จเยี่ยมเยือนเข้ามาเยี่ยมไทยอย่างเป็นต่อเนื่องการเข้าเฝ้าถวายงานอย่างใกล้ชิด ประกอบกับการต้องพึ่งพิงกับการสนับสนุนจากสถาบันกษัตริย์นะ ตั้งแต่เริ่มต้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในสถานการณ์ที่ ดูเหมือนว่าภูมิพลจะมีอำนาจต่อรองกับรัฐบาลทหารของถนอมกิติขจรมากขึ้นนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง สถาบันกษัตริย์และทหารจอมพลถนอมและครอบครัวนั้น นับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ คิดถึงรอยเก้ามึงก็ไปอยู่กับมันไอสัตว์เต้หน้าเหี้ยนะครับมันจะมาพิมพ์หาแม่มึงเลย <laughs> ตายตามมันไปเมียมันยังอยู่อ่ะมึงไปไหว้เมียมันหรือยังเมียไอ้รอเก้าที่มึงรักนักรักหนาน่ะมันเป็นผีบ้าอยู่เนี่ยไอ้หน้าเหี้ย <laughs> ไม่ควายก็ไม่ใช่เต้นะครับเมียมันยังอยู่นะอีสิริกิติ์ผีบ้านะมึงไปดูมึงไปบอกมันรักภูมิพลรักรอเก้ามึงไปบอกเมียมันไปบอกอีสิริกิติ์ไปบอกมันมึงไปบอกกูทำคุยอะไรไอ้หน้าเหี้ย <laughs> ควายนะครับ ไม่ใช่เต้เป็นควายไม่ได้นะครับความสัมพันธ์ระหว่างเนี่ยไอ้ ถนอมกับครอบครัวมหิดลเนี่ย ภาพลักษณ์ ของถนอมก็คือนายทหารที่สุภาพอ่อนโยนต่างจากสฤษดิ์ไงสฤษดิ์นะ แถมทราบลักษณ์ ความซื่อสัตย์จงรักภักดีไม่ทะเยอทะยาน ที่จะขยายฐานอำนาจมันก็ดูดีกว่าสฤษดิ์นะ โดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจอย่างโจ่งแจ้งนะครับขณะที่ภรรยา ของถนอมก็คือจงกลกิติขจรนะ ไม่ว่า จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการถวายงานรับใช้ราชสำนักนะฮะความใกล้ชิดกับครอบครัวกิติขจรก็เห็นได้จากที่ภูมิพล กับสิริกิติ์นะครับ ไปเยี่ยมนะฮะ บ้านทรงไทยริมน้ำเจ้าพระยาของถนอมที่ปากเกร็ดนะถึง3 ครั้งนะครับนะฮะ เคยมีครั้งหนึ่งนะครับนะ ไปพระราชทานน้ำสังเนื่องในวันครบรอบแต่งงาน35 ปีกับถนอมนะฮะ กับจงกลในปี 2509 นะ นอกจากนี้นะครับครอบครัวกิติขจรยังได้เข้าเฝ้า นะ ภูมิพลนะ เป็นประจำในวันขึ้นปีใหม่มีการราชทาน เลี้ยง ที่เปิดตำหนักจิตรลดาเลี้ยงต้อนรับกันก็บ่อยครั้งครับรวมถึงการได้ออกร้านเนื่องใน โอกาสนะ ฉลองวันเกิดของภูมิพล ฉลองการแต่งงานครับนะ ที่วังไกลกังวลหัวหินลูกสาวของจอมพลถนอมเป็นผู้หนึ่งที่มีโอกาสได้ร่วมนะครับ ร่วมออกกำลังกายในตอนเย็นกับสิริกิติ์ อยู่บ่อยครั้งนะครับขณะที่สิริกิติ์ ไม่ใช่ดิในขณะที่สังวาลนะครับ ก็เคยไปเป็นการส่วนพระองค์นะส่วนตัวไปถึงบ้านของ บ้านถกลสุขของถนอมเมื่อประมาณปลายปี 2507 นะครับ2509โทษทีครับ คือ ว่ากันว่าช่วงนี้แหละนะคือยุคทองของการ สานสัมพันธ์ไมตรีอันดีเยี่ยมระหว่างครอบครัวกิติขจรและแก๊งมหิดลนะครับซึ่ง ราชสำนัก โดยราชสำนักแล้วเนี่ยถนอมเป็นนายทหารที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างสูงอย่างไม่เป็นที่สงสัยนะครับ มันก็มีเคยนะ หม่อมทวีวงศ์ถวัลย์ศักดิ์เคยระบุว่าในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาเนี่ย ครั้งแรกในรัชกาลที่9เนี่ยเมื่อวันที่25 เมษายน 2512 นะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เริ่มมีการถือน้ำพิพัฒน์สัตยานในยุครัชกาลที่9ถนอมกิตติขจรเป็นผู้นำสมาชิกเครื่องราชอิสริยาภรณ์มีศักดิ์รามาธิบดีนะครับ ทุกคนเข้าไป กราบแทบเบื้องเท้าภูมิพลเพราะ ผมเฝ้าอยู่ในที่นั้นรู้สึกตื้นตันใจมากด้วยการแสดงถึงความจงรักภักดีอย่างยิ่งนะกราบนี่คือจงรักภักดีนะครับ มันไม่ได้มองเป็นสยบยอมนะครับพวกทหารมันคิดว่าคือการจงรักภักดีนะครับแต่ภาพที่ปรากฏ สู่สายตาชาวโลกนะครับไอ้เหี้ย นั่นคือการมันเหมือนมนุษย์เผ่ากินคนมันเหมือนท่าบูชายัญท่ากราบท่าคานของราชสำนักไทยมันเหมือนการพิธีกรรมพิธีการบูชายัญยังไงไม่รู้ไอ้เหี้ย คานเข้าไปเป็นตะกรวดเป็นเหี้ยนะครับกับไอ้คนสองผัวเมียนั่งอยู่เฉยๆมันคือธรรมเนียมส้นตีนเหี้ยอะไรมึงไอ้พวกราชสำนักพวกมึงจะต้อง ควรจะยกเลิกได้แล้ว ไอ้พิธีปรัมปราพวกนี้ไอ้เหี้ย อายเขาเอาเถอะนะในความคิดของพวกเรายกเลิกสถาบันกษัตริย์ได้ดีแล้วมันจะต้องไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ ตัดตัวปัญหาไปคือยกเลิกพวกมึงนั่นแหละไอ้ชิบหายนะฮะ อ่ะ ก็ตรงกันข้ามกับความสัมพันธ์เช่นนี้กับไม่ชัดเจนในกรณีประภาสจารุเสถียรครับคือประภาสก็ได้รับยศจอมพล ในปี 2516 นะฮะ เป็นรองนายกรัฐมนตรีที่มีอาณาจักรทางการเมืองใหญ่โต คุมกระทรวงมหาดไทยนะครับ เป็นผู้บัญชาการทหารบกตั้งแต่ปี 2507 มีอำนาจควบคุมกองทัพที่แท้จริงเกือบตลอดสมัยรัฐบาลของถนอมกิติขจรนะครับที่สำคัญคือเป็นเครือญาติใกล้ชิดกับถนอมนะคือ ลูกชายของคนโตของถนอมเนี่ยณรงค์กิติขจรเนี่ยแต่งงานแล้วเข้าไปอยู่อาศัยที่บ้านของจอมพลประภาสนะฮะตอนนั้นนะและมีสายสัมพันธ์กับตระกูลทหารใหญ่นะฮะบุตรสาวของประภาสสองคนแต่งงานกับบุตรชายของอัดนะ พลโทอัดศศิประภานะและพลโทเกรียงไกรอัตนันท์ซึ่งทั้งคู่เคยเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยความเกี่ยวดองหนองยุ่งความแนบแน่นใกล้ชิดในอำนาจทหารที่ว่ากันว่าไอ้กลุ่มนี้ก็เป็นอีก สาขาหนึ่ง ของอำนาจรัฐพันลึกนะฮะ ซึ่งมีความเกี่ยวดองหนองยุ่งมาถึงปัจจุบันมันก็ยังไม่ไปไหนนะครับนะฮะ ผสมพันธุ์ปี้กันไปปี้กันมาแล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นบุคคลชนชั้นสูง สารสายโยงใย <laughs> สารโยงใยเครือข่ายยิ่งกว่าใยแมงมุมนะอันนี้ยังไม่รวมไปผสมพันธุ์กับไอ้พวกกลุ่ม ทุนสวามิภักดิ์นะหรือไป ผสมพันธุ์กับไอ้พวกราชนิกูลปลายแถวอีกนะ นะฮะ นอกจากนี้ภูมิหลังของประภาสจารุเสถียรเมื่อครั้งเป็นนักเรียนนายร้อยที่เข้าร่วมยึดสถานีรถไฟหัวลำโพงและจับกุมอธิบดีกรมรถไฟในสมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองอภิวัฒน์สยาม 2475 นะครับและ ข้อมูลบางกระแสที่ระบุว่าในคราวปราบกบฏบวรเดช 2476 เขาคือผู้ลั่นกระสุนยิงปะทะกับคณะกู้บ้านกู้เมืองจนเป็นเหตุให้ พันเอกพญาศรีสิทธิสงครามเสียชีวิตนะครับหรือดินท่าราบนั่น เสียชีวิตแล้วนะครับประภาสยังมีความเกี่ยวพันกับ ผลประโยชน์ทางธุรกิจสูงมากนะครับ เป็นกรรมการหรือประธานบริษัทอยู่จำนวนมากนี่แหละมันถึงเป็นต้นแบบนะ ว่าทำไมทหารนะครับ ถึงเข้าไปอยู่ใน เป็นกรรมการเป็นประธานเป็นหาเหี้ยอะไรพวกเนี้ย เยอะกันนัก มันเริ่มมาจากยุคนี้ นะครับ บางทีเราก็มีตั้งคำถามปกติเราคุยแล้วไม่ได้มีประเด็นอะไรไงไอ้พวกนี้มันเริ่มจับหุมสุมตุ่มสุมหัวรวมตัวไอ้พวกอำนาจรัฐพันลึกมันไปอยู่กันตรงไหน ไปเป็นทำไมมันถึงต้อง ไปเป็นประธานบอร์ดโน่นนี่นั่นธนาคารมันมีที่มาและที่ไปนะครับนะฮะแม้กระทั่งกลุ่มกระทรวงธุรกิจพลังงาน เมื่อก่อนก่อนจะเป็นปตท.มันเป็นอะไร สามทหารนะครับ ประเทศที่นี้ทหารแม่งคุมพลังงานอยู่ นะทหารของใคร นะ นี่แหละเข้าไปเป็นฝังตัวเองเข้าไปเป็นประธานบริษัทหรือเข้าไปเป็นกรรมการนะครับ ส่วนเมียนะสวัยจารุเสถียรภรรยาของ ประภาสนะครับ ก็ร่ำรวยมาจากการค้าขายที่ดินนะ ครอบครัวจารุเสถียรจึงตกเป็นเป้าโจมตีว่า รับราชการแล้ว ยังไปค้าขาย นะ ความพัวพันเรื่องธุรกิจและเสียงลือเสียงเล่าอ้างเกี่ยวกับ การทุจริตคอร์รัปชันที่พุ่งเป้า ไปยังประภาสน่าจะเป็นเหตุผลที่ ราชสำนักไม่โปรดปรานนะครับ รวย <laughs> รวยผิดปกตินะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างราชสำนักกับประภาสจึงเป็นไปลักษณะแบบทำการนะไม่ค่อยแนบแน่นเหมือนถนอม เป็นลักษณะแบบออกหน้าสื่อในความเป็นสาธารณะอะไรแบบนี้แต่ในความเป็นส่วนตัวการครับคลุกคลีตีมองไปเยี่ยมบ้านกันไม่มีนะครับ นะ เมื่อมองผ่านสถานะ เขาเรียกว่าอะไรมองผ่านหลังบ้านหลังบ้าน ของผู้นำทหารไทยมันก็อาจบ่งชี้ได้ว่าสัมพันธภาพกับราชสำนัก ของจอมพลประภาสเนี่ย ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเหมือนถนอมด้วย เราจะเห็นว่าภรรยาของประภาสได้รับราชทานตราจุล เครื่องราชนะครับอิสริยาภรณ์ตราจุลจอมเกล้าชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายในนะครับ ช้ากว่า เมียนายทหารคนอื่นๆครับนะฮะนะฮะ อันนี้เป็นข้อสังเกตเขาว่ากันในยุคนั้นครับ แม้ผู้นำทางทหารตระกูลกิติขจรจารุเสถียรและครอบครัวจะถูกเชิญให้เข้าร่วมเป็นกรรมการมูลนิธิ ราชประชาสมาสัย ก็ตามแต่ก็มีข้อสังเกตว่า พวกเขาไม่เคย มีชื่อเป็นสมาชิกองค์กรมูลนิธิที่เป็นหัวใจในการ เครือข่ายงานด้านการกุศลของราชสำนักสาธารณะ เป็นเครือข่ายของราชสำนักไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับ ต่างๆเหล่านี้นะฮะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ก็มีการ พ่วงอำนาจนะครับมีการประสานงานระหว่างอธิบดีกรมตำรวจที่มีอำนาจควบคุมสาธารณสุขกับข้าราชการมหาดไทยสายวังอย่างพ่วงสมณรัฐต่างๆเหล่านี้นะครับ นี่ก็ว่ากันไปนะฮะในยุคนั้นในการพ่วงอำนาจในการ สร้างนะฮะสัมพันธภาพนะฮะ ทาง อำนาจนะครับระหว่าง กองทัพและราชสำนักอย่างไรก็ตามนะรัฐบาลถนอม พยายามสร้างความชอบธรรมทางการเมืองให้แก่ การปกครองภายใต้รัฐบาลเผด็จการ ผ่านสื่อต่างๆนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุนะฮะ ในช่วงต่างๆนะครับมีสถานีวิทยุ20ในช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน 2508 นะครับ นะ ที่มีการสร้างคำอธิบายเรื่องประชาธิปไตยแบบไทยๆนะครับและผู้ปกครองที่ดี นี่ไงฮะ เพื่อสร้างความชอบธรรมทางการเมืองโดย ผูกโยงกับการเชิดชูสถาบันกษัตริย์ในฐานะ สถาบันอันเป็นลักษณะเฉพาะของสังคมไทยนะครับ มันจะพูดว่าสากลก็ไม่ได้นะครับนะ เพราะมันชอบอยู่กันเป็นแบบนั้นนะครับทหารนี่ก็ตัวดีนะครับ นะพานะครับให้ประชาชนไปหลบหมอบลาบคาบแก้วกับราชสำนักแทนที่พวกมึงจะช่วยกันไปบอกไปเตือนไอ้พวกราชสำนักพวกมึงเบาๆหน่อยกับกลายเป็นว่าต่างคนต่างมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันคือไอ้พวกเจ้ากับพวกโจรนี่นะ สถาปนากันไปสถาปนากันมาสถาปนากษัตริย์เป็นจอมทัพไทยก็ไอ้พวกจอมทัพไทยก็สถาปนาเป็นทหารพระราชาไอ้เหี้ย นะฮะ ลักษณะนี่คือลักษณะเฉพาะของสังคมไทยข้อเสนอผ่านสถานีวิทยุ20สะท้อนเป้าประสงค์ทางการเมืองของรัฐบาลถนอม โดยเฉพาะเรื่องการ คืนอำนาจให้แก่กษัตริย์ มีส่วนได้ปกครองบ้านเมืองด้วยตามสมควร นี่ไงจุดเริ่มต้นของการดึงกษัตริย์เข้ามาเกี่ยวกับการเมืองก็คือ ใต้ปกครอง มึงเป็นแค่สัญลักษณ์ประเทศเป็นประมุขแห่งรัฐเฮียมึงจะปกครองเฮียอะไรก็โดยลักษณะงานแล้ว ไม่ต้องใช้คำว่าปกครอง เมื่อใช้คำว่าปกครองเนี่ยมันจึงมีผู้ใต้ปกครองนะ จะเรียกอะไรก็สุดแท้แต่ไปนะครับเรียกพระสงฆ์นิกรเรียกไพร่เรียกทาสเรียกประชาชนเรียกราษฎรก็สุดแท้แต่นะ นี่ก็คือนะ อำนาจมันมีล้นมืออยู่แล้วแต่ ก็มีคนพยายามนะ คนพยายามจะแปลงสารให้เป็นอย่างอื่นนะครับคุณ ละอองนะครับบอกว่าคุณทองผมสมัครสมาชิกช่องยังไม่ได้เลยครับมันไปติดที่รหัสไม่ผ่านรหัสอะไรครับไม่แน่ใจคนอื่นเขาก็สมัครกันได้นะ ใครมีข้อแนะนำในการสมัครสมาชิกง่ายๆลองให้ แนะนำให้คุณอ๋องหน่อยมันไปติดที่อะไรไม่รู้นะฮะ ขนาดแม่ค้าข้าวหลามเขายังทำได้เลยนะเขาไม่ได้เอาแต่ขายข้าวหลามเขายังทำได้เลยเราไปให้เด็กมันดูดิลองให้เพื่อนๆดูหรือเปล่าคนที่ไว้ใจได้นะลองดูนะครับแนะนำนะ พี่ขุนครับแล้วเวลาพวกนี้โดนยึดทรัพย์สุดท้ายแล้วได้คืนไหมครับถ้าไม่ได้คืนจะตกไปของใคร สลิดตายไปก็โดน เอาทรัพย์เข้าหลวงหมดนะครับ แต่ไอ้จอดตายไป ไม่เข้าหลวงนะ <laughs> มันไปทางไหนล่ะมันยึดทรัพย์ทหารโดนยึดทรัพย์นี่ยากมากแล้วครับ เพราะว่ามันไปค้ำชูสถาบันกษัตริย์อยู่นะครับ คำว่ายึดทรัพย์เนี่ยถามว่า คลังมันเป็นของใครนะ คลังมันเป็นของใครนะครับ แผ่นดินเราอธิบายคำว่าแผ่นดินคลังของแผ่นดินนะมันเป็นของใคร มันจะทำอะไรก็ได้ อย่างยึดทรัพย์ทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยเงินไปอยู่ที่ไหนนะ มันเอาออกไม่ได้นะครับเงินมาอยู่นั่นเงินมันก็อยู่ในคลังของแผ่นดิน ซึ่งมันก็ เล่นแร่แปรธาตุเป็นอะไรก็ไม่รู้วันดีคืนดีมันก็เป็น นิติบุคคลวันดีคืนดีมันก็เป็นของรัฐสำนักงานทรัพย์สินส่วนกษัตริย์มันก็ยังเถียงกันไปเถียงกันมาเป็นของใครตกลงนะครับ นี่ต่างหากนะครับ การเข้ารัฐแล้วความโปร่งใสในรัฐเข้าคำว่าเข้ารัฐหรือเข้าหลวงนะหรือเข้าแผ่นดินอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยนะ ความโปร่งใสในการตรวจสอบตรงนั้นมันไม่มีตัวเลขที่แน่นอน คุณไม่สามารถไปค้นหาตัวเลขอะไรได้ทองหลวงตาบัวที่มึงไปหลอกชาวบ้านมาทอดกระทงกระถินพระปงพระป่าทองช่วยชาติอะไรของคนพ่อคนแม่มึงเนี่ยมันเข้ากี่ตันเข้ากี่บาทเข้ากี่สลึงเข้ากี่กรัม ดอลลาร์เข้ากันเท่าไหร่ ไม่เป็นนับกันแบบไหนนับกันยังไงนี่คือนะครับนี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถจะแสดงบทบาทได้ชัดเจนในการที่จะตรวจสอบรัฐตรวจสอบรัฐนะครับ หมายถึง ถ้ามันจะตีความว่าแผ่นดินคือรัฐก็หมายถึงว่าตรวจสอบแผ่นดินถ้าจะตีความว่าแผ่นดินคือกษัตริย์ก็คือตรวจสอบกษัตริย์ มึงอยากจะใช้คำนี้กูก็จะใช้คำนี้กับพวกมึงการตรวจสอบรัฐตรวจสอบแผ่นดินตรวจสอบกษัตริย์นะ ยุคนั้นนะครับการแต่งตั้งรัฐมนตรีมัน จะยังผลให้รัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลของชาติมากกว่าที่จะเป็นรัฐบาลของพรรคใดพรรคหนึ่งมีความเชื่อในการ พยายามนะโทษทีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถนอมนะพยายามสร้างความชอบธรรมทางการเมืองแก่การปกครอง ผ่านสื่อต่างๆนะอย่างวิทยุที่เราอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมันจะส่งผลให้รัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลของชาติเพื่อที่จะทำงาน มากกว่าที่จะเป็นรัฐบาลของพรรคใดพรรคหนึ่งข้อเสนอดังกล่าวเป็นความพยายามที่จะดึง สถาบันกษัตริย์ให้มาเข้าร่วม ใน โครงการทางการเมืองนะครับ ดังนั้น ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะเอาไปถกเถียงได้ว่ามีการดึงกษัตริย์ให้มาสู่โครงการทางการเมืองความจริงไม่ใช่โครงการหรอกกูว่านี่คืออำนาจทางการเมืองมากกว่านะครับ <laughs> โครงการทางการเมือง political project นะครับเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลสังเกตได้ว่าในประมาณช่วงปี 2508 นะครับ ข้อเสนอนี้ถูกนำเสนอสู่สังคมคือช่วงสมัยที่สัมพันธภาพระหว่างกษัตริย์กับถนอม กำลังดำเนินไปด้วยดีนะครับซึ่งแน่นอนว่าถนอมกิติขจร นี่แหละจะได้รับ การพิจารณาแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอันจะสร้างความชอบธรรมให้กับผู้นำทหารและการเมืองในระบอบรัฐสภาที่นายกรัฐมนตรีและฝ่ายบริหารไม่จำเป็นต้องมาจากการเลือกตั้ง นี่แหละครับพี่น้อง ถนอม กับ มหิดล สนิทสนินแนบแน่นกันมาตลอดนะครับ แต่เมื่อถึงคราวจะเอาตัวรอด ไอ้ถนอม มึงไปเป็นทรราชก่อน <laughs> ให้กูเป็นพระเอกก่อนนะเล่นบทนี้ก่อนนะ หนีออกไปก่อน ถนอมถูกทำให้เป็นทรราชทั้งที่รับใช้ใกล้ชิดภูมิพลมาตลอดนี่คือสันดานของไอ้พวกกษัตริย์สันดานของไอ้พวกแก๊งมหิดลมันเป็นแบบนี้ สฤษดิ์ก็จะเจอแบบนี้ถนอมก็เจอแบบนี้ อามีดปักหลังไว้นะ สุจินดาก็เจอแบบนี้อีก <laughs> เอา อดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนี่แหละภูมิพลนี่แหละตัวดีเลยชิบหายนะครับ แน่นอนนะครับภูมิพลมันอาจจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยความไม่ลงรอย ในการใช้ ชอบ การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีในยุคนั้นอันจะเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับผู้นำทหารและการเมืองในระบอบรัฐสภาที่นายกรัฐมนตรีและฝ่ายบริหารไม่จำเป็นต้องมาจากการเลือกตั้ง นะครับ เป็นไปได้ว่าภูมิพล อาจจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับความเห็นที่ไม่ลงรอยนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้รัฐบาลทอดเวลาการประกาศใช้รัฐธรรมนูญออกไป กว่าจะประกาศใช้รัฐธรรมนูญจริงก็ล่วงเลยไปถึง 2511 นอกจากนี้นะครับ สาระของรัฐธรรมนูญปี 2511 ล้วนเป็นไปทาง ทิศเดียวกับข้อเสนอ ประชาธิปไตยแบบไทยๆนะครับ เมื่อปี 2508 ที่ให้อำนาจฝ่ายบริหารเหนือกว่านิติบัญญัติ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งเว้นแต่สิ่งที่ไม่ปรากฏคือ ข้อกำหนดให้กษัตริย์ ใช้การ พิจารณาแต่งตั้งบุคคลที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันก็มีข้อรัฐธรรมนูญส้นตีนมันว่าของมันไว้อยู่นะครับ การรักษาภาพลักษณ์สถาบันกษัตริย์มิให้ผูกติดกับฝ่ายทหารมากเกินไปนั้น ยังอาจได้เห็นจากการที่ภูมิพล มีอะไรล่ะมีคำพูดมีเวิร์ดนะ ไปถึงวิษณุเครืองามนะครับ มีกระแสรับสั่ง ให้วิษณุเครืองาม ตอนนั้นเลขาธิการเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีในช่วงปี 2530 เนี่ย ว่า เมื่อปี 2511 รัฐบาลสมัยนั้น หวังดี ว่า ทรงดำรงพระยศทหารชั้นผู้น้อยจึงขอแก้พระราชบัญญัติยศทหารโดยระบุว่ามหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยและมีพระยศ จอมพลนะครับ แต่ ภูมิพลก็ทำที คืนไปนะครับ เห็นว่าไม่เป็นการอันสมควรไม่สมควรนะครับภูมิพลไม่เอา ตำแหน่งจอมทัพไทยนะครับ แต่การที่ภูมิพลนะปฏิเสธการถวายยศเนี่ยจอมพลครั้งนั้นน่าจะด้วย ไม่ปรารถนาไม่ต้องการให้มีคำนำหน้า ว่าจอมพลนะ เพราะมันจะทำอะไรหรือเปล่า มันมีความรู้สึกว่าตัวกูเนี่ยยศเท่าถนอมประภาส ยศเท่าสฤษดิ์ ยศเท่าจอมพลปภูมิพลมันไม่เอาไอ้เหี้ยมึงจะมาเอายศจอมพลให้กูได้ยังไง มันถึงคืนเอาไปไงฮะพี่น้องนะฮะ ภูมิพลมันกลัวว่ามันจะทำให้ภาพลักษณ์ของกษัตริย์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับผู้นำทหารในระบอบ สฤษดิ์ถนอมอย่างกลมกลืนซึ่ง ช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองนะครับรัฐบาลถนอมได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานเลื่อนยศ ทหาร ของวชิราลงกรณ์นะครับเป็น ร้อยโทเรือโทและเรืออากาศโทเนื่องในวันเกิดวชิราลงกรณ์วันที่ 28 กรกฎาคม 2512 ว่ากันว่าเพื่อเป็นเกียรติแก่สามเหล่าทัพนะครับ หากแต่เรื่องดังกล่าวกลับเงียบไปครับกระทั่งงานสมโภชนะครับ พิธีรัชดาภิเษกในเดือนมิถุนายน 2514 กระทรวงกลาโหมได้ขอพระราชทานถวายยศดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งจึงโปรดเกล้าให้ดำเนินการไปได้นะครับ ต่างๆเหล่านี้ไทม์ไลน์เหล่านี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวช่วงเนี้ยมันก็จะเข้าสู่ยุคสถานการณ์ ตุลาละเนี่ยใกล้ละตุลาไปตุลาไปอีกหน่อยหน่อยก็ตุลา14ตุลา6อะไรวะ14ตุลา16แล้วก็ไปยุค6ตุลา19สักพักก็ขยับขยับขยับไปยุคอีเปรมยุคอีเปรมไปก็ยุค สุจินดาสุจินดาก็มายุคไอ้สนธิบังไอ้สนธิบังก็มายุคไอ้ประยุทธ์มันมีไทม์ไลน์ต่อเนื่องกันมาหมดนะครับพี่น้องเวลาเล่าอะไรมาพูดอะไรฟังมันมีความโยงใยคาบเกี่ยวกันมาอยู่จากรุ่นพ่อมันสู่รุ่นลูกมันนะครับแต่โครงสร้างอำนาจทหารและสถาบันกษัตริย์ความแนบแน่น ก็ยังอยู่ เหมือนเดิมนะครับ